ส่วนที่จังหวัดยะลานะคะ ก็มีการมอบรางวัลให้แก่นักวิ่งค่ะ ในรายการ BARU RUNNING เดินวิ่งการกุศลเพื่อเด็กกำพร้าค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับงาน BARU RUNNING เดินวิ่งการกุศลเพื่อเด็กกำพร้าค่ะ สร้างสีสันแล้วก็สร้างเสียงหัวเราะให้กับนักวิ่งแล้วก็ผู้เข้าร่วมนะคะ ที่บริเวณตลาดนัดเจอนิสพลาซ่าสี่แยกไฟแดงโกตาบารูตำบลโกตาบารูอำเภอรามันจังหวัดยะลาค่ะ ผลของการแข่งขันนะคะ ในระยะวิ่ง 5 กิโลเมตร ประเภทหญิงค่ะ รางวัลชนะเลิศนะคะ ได้แก่คุณณัฐชาคีรีวงศ์รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ค่ะ ได้แก่คุณพานุมาตรคีรีวงศ์และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะคะ ได้แก่คุณพิมพิสาอุทัยรัตน์ค่ะ ส่วนประเภทชายนั้นรางวัลชนะเลิศอันดับ1นะคะ ได้แก่นายอับดุลฮากิมซือเดะค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1นะคะ ได้แก่นายสิขรินมาซะนะคะ แล้วก็รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่อัฟฟานคือราแมค่ะสำหรับผู้ที่ชนะนะคะ ก็จะได้รับถ้วยรางวัลจากประธานสภานายวันมูฮัมหมัดนอมทานะคะ แล้วก็พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม รวมไปถึงมีไก่บ้านนะคะ1ตัวสามารถเอาไปครองได้เลย ขณะที่รางวัลของแต่ละรุ่นที่ได้รับนะคะ ก็จะมีทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ ซึ่งก็มีเตารีด หม้อกระทะไฟฟ้า พัดลมไฟฟ้า แล้วก็ยังรวมไปถึงกระเป๋าผ้ารุ่น limited ด้วยค่ะ